กลับมาอีกครั้งกับโครงการ TARO Math Tournament สองพันสิบสี่ ที่สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของเด็กไทย ผ่านการแข่งขันเกมคำนวณคณิตศาสตร์ออนไลน์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สี่ โดยเยาวชนนักคณิตคิดเร็วทั้งหลายจะต้องมาแข่งขันเพื่อหาผู้ชนะเลิศระดับประเทศ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษากว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท และในปีนี้มีน้องๆให้ความสนใจมาสมัครแข่งขันกันอย่างล้นหลามกว่า แปดพันหกร้อย ทีมจากโรงเรียนทั่วประเทศและสุดยอดทีมที่ชนะเลิศการคำนวณคณิตศาสตร์ออนไลน์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สี่ ในระดับมัธยมต้นก็คือ ทีมโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย และระดับมัธยมปลายก็คือ ทีมโรงเรียนบางบัวทอง
รู้สึกดีใจมากครับ เป็นเกียรติให้กับวงตระกูลแล้วก็สถานศึกษาของพวกเรานะครับ
เพราะรางวัลนี้เป็นรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ซึ่งเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา พวกเราก็มีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณทาโร่นะคะที่ได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้หนูได้ฝึกทักษะค่ะคณิตศาสตร์ของตัวเองค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณปลาสวรรค์ตราทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลาที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นทุกปี โดยเป้าหมายที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพของเด็กไทย แล้วอย่าลืมแวะเข้าไปติดตามโครงการต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TARO Math Tournament ดอท คอม นะจ๊ะ